สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ Dummy นะครับกำลังจะล้างหน้านะครับ ก็เลย เข้ามาถามว่าระหว่างแต่งหน้ากับล้างหน้าอย่างไหนน่าเบื่อกว่ากันนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า สุภาพสตรีหลาย ๆ ท่านนะครับ คงจะพอเข้าใจเรื่องนี้ดี แต่สำหรับผู้ชายนะครับ อาจจะงงว่าเอ๊ะ มันยุ่งยากอะไรยังไง เพราะผู้ชายไม่แต่งหน้าอยู่แล้ว แต่สำหรับบางคนที่มีอาชีพที่ต้องใช้ การแต่งหน้า ทำงานนะครับ อย่าง Dummy เองเนี่ย Dummy เป็นนักร้อง Dummy ก็มีอาชีพแต่งหน้าในการทำงานนะครับ อยากจะบอกว่า Dummy ชอบที่จะ ถ้าถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากันนะ ก็ ไม่ได้ชอบเลยเพราะขี้เกียจทั้งสองอย่างเลย แต่ว่าถ้าจำเป็นที่จะทำนะให้เลือกอันไหนระหว่างแต่งหน้ากับล้างหน้า Dummy เพลิดเพลินกับการแต่งหน้ามากกว่า เพราะว่า เวลาเราไปทำงานแล้วเนี่ยเรากลับมา ล้างหน้าเนี่ยมันเหนื่อย อย่างวันนี้กลับมาแบบดึกแล้วครับ ก็เลยแบบหมดแรงแล้วแบบใจอยากจะหลับมาก ต้องมาคอยล้างหน้าอย่างเงี้ยแบบ มันก็ทำให้ขี้เกียจนะครับ กลับมาสักประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะครับ แต่แบบ ไม่ยอมล้างหน้าสักที เพราะว่าโอ้โหขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจจะเริ่มต้นก็ไม่อยากจะทำนะครับ ก็ ล้างก็ล้างนะครับ ก็ปกติแล้ว Dummy ก็จะล้างด้วย ผ้าเปียกนะครับก่อนนะครับ อันนี้ครับ เขาเรียกกระดาษเปียกหรือผ้าเปียก Dummy ก็จะใช้อันนี้ก่อนนะครับ เช็ด เพื่อประหยัดเวลานะครับ ช่วยในการประหยัดเวลาก็ใช้มันหน่อยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อย ใช้พวก เขาเรียกอะไรนะ remover cleansing ต่างๆนะครับ อันนี้ครับเช็ดออกก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะช่วยเราได้นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามานะครับ มันก็จะช่วยเราได้นะครับ แต่มันจะสะอาดแค่ไหนเราก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องเริ่มต้นจากการที่ใช้ผ้าเปียก เช็ดออกไปก่อนนะครับ เช็ดเท่าไหร่มันก็ยังมีอยู่เนี่ย เพราะว่าเวลา Dummy ไปทำงานเนี่ย ด้วยความที่เราต้องร้องเพลงหรือว่า แสดงอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับบันเทิงเราก็แบบลงเครื่องสำอางค่อนข้างจะ เอาการอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ เช็ดออกไปเลย แบบแรก มันก็เริ่มแบบจางๆนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่ ปึ๊บเห็นไหมจริงๆมันก็ถามว่าถ้าเกิดมองเผินๆมันก็ดูเหมือนสะอาดนะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้สะอาดนะครับเพราะมันเช็ดยิ่งเช็ดมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้น เราจะใช้ ผ้าเปียกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ฉะนั้นมันก็ต้อง ใช้ คลีนซิ่ง เนี่ย มี2อัน ใช้อันเก่าให้หมดก่อนปกติจะชอบใช้แบบเป็นครีมนะครับเพราะว่าเป็นครีมเนี่ยมัน ตามความรู้สึกของเราก็คือมันเป็นน้ำนมอ่ะมัน เวลาเราทาเวลาเราเช็ดหน้าเราก็นวดๆไปได้อ่ะมันก็ทำให้สุขภาพหน้าเราดีอะครับแต่ว่าลองซื้อมาเป็นน้ำใช้ดูเผื่อจะดีกว่ากัน เราไม่รู้อะไรดีกว่ากันใช้นี้ก่อนแล้วกันมันจะหมดแล้ว นี่เบี่ยวมาปื๊ดนะครับ ปึ๊ชเลอะ ก็เอาทาไว้ที่หน้าก่อน ให้มันชุ่มชื่น ให้มันแบบ ให้รองพื้นหรือว่าพวกแป้งต่างๆมันละลายก่อนนะครับ มันจะได้เช็ดได้ง่าย ให้มันแฉะแฉะฉ่ำๆแป๊บหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวก็เอาออกได้นะครับ ต้องทิ้งช่วงไว้สักพักหนึ่ง จะหมดแล้ว เดี๋ยวได้ใช้อันใหม่แล้วอันเก่าจะหมดแล้ว คว่ำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ Dummy เป็นคนใช้ประหยัดมากเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับต้องใช้ให้มันหมดนะครับให้บีบยาสีฟันก็ต้องบีบแบบบีบจนเกลี้ยงนะครับ ไม่ให้เหลือเลย นี่ให้ฉ่ำแบบนี้ไปเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้ในรอบเดียวนะครับอาจจะลงหลายๆรอบแต่เหมือนว่ามันจะหมดแล้วก็เลยให้มันหมดไป เห่อไงซื้ออันใหม่มายังไม่ได้ใช้เลย จากใช้อันใหม่ เนี่ยจริงๆอ่ะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อให้มันไปละลาย เครื่องสำอางนะครับแล้วก็ ค่อยๆใช้สำลีเช็ดเดี๋ยวจะไม่ขออนุญาตเอาสำลีไปจุ่มน้ำก่อนเพราะว่าถ้าเราจุ่มน้ำแล้วมันจะเช็ดออกได้ง่ายกว่า สักครู่นะครับสักครู่เดียว สักครู่เดียวเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง นี่ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็ดมันไปเลยเช็ดมันไปเลย เข้าตาวะเนี่ย เฮ้ยจริงๆผ้าเปียกก็มีนะ เลย ไม่รู้คนอื่นเขาทำมันยังไงนะครับ ถ้าเกิดมีวิธีดีๆแนะนำบ้างนะครับเพราะว่า จะได้แลกเปลี่ยนกัน เผื่ออาจจะมีอะไรดีๆ เห็นไหมดีนะที่เช็ดจากผ้าเปียกก่อน มันก็เลย ทำให้ ค่อนข้างจะโอเค รอบเดียวพอไหมอ่ะ รอบเดียวไม่น่าจะพอนะครับ รอบเดียวไม่น่าจะพอ นี่เห็นไหม ยังเป็นสีแบบนี้อยู่เลยอะครับ มันฝังลึกจริงๆนะพวกแป้งพวกรองพื้นพวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันฝังลึกจริงๆนะมันไม่ยอมที่จะออกนะครับ หมดแล้ว คราวหน้าก็จะได้ใช้แบบใหม่แล้วนะครับแบบที่เป็นแบบน้ำอะครับ อ่ะอีกรอบแล้วกัน อีกรอบแล้วกัน ใช้สำลีเช็ดอีกรอบหนึ่งอ้าวสำลีหมด ตายแล้วตายแล้ว สำลีหมดอีก เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรสำลีหมดเราก็เอาผ้าเปียกอันนี้แหละมาใช้ใหม่ จริงๆมันมีอยู่แต่ Dummy ยังไม่อยากไปแกะนะครับ ใช้ก่อนไปซื้อมาลด ช่วงนี้นะครับอะไรประหยัดได้ประหยัดนะครับ อะไรที่มันแถมแถมลดลดแถมแถมก็ซื้อกันไป แต่จริงๆแล้วอันนี้คือมันจะหมดอยู่แล้วก็เลยพยายามใช้ให้หมดนะครับอยากใช้อันใหม่แทน เช็ดหน้า จริงๆถ้าเกิดเราเช็ดสะอาดใช่ไหมไม่ค่อยมีละ ถ้าเราเช็ดมันสะอาดนะเวลาเราไปล้างหน้ามันก็จะล้างง่ายไงมันจะไม่เปลืองโฟมล้างหน้าแล้วก็มันจะได้สะอาด แต่ถ้าจะให้ดีนะครับพอไปล้างหน้าเสร็จแล้วก็ เอาโทนเนอร์เช็ดอีกทีก็ดีนะครับ มันจะทำให้หน้าเห็นไหมสะอาดสะอาดขึ้นเยอะเลยครับ นี่ เดี๋ยวก็ไปใช้โฟมล้างหน้า เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ทุกท่าน ช่วงที่ เราต้องต่อสู้กับโควิดเมื่อวาน น่าจะเป็นเมื่อวานเนาะ Dummy ได้พูดถึงเรื่องโควิดนะครับเรื่องการพึ่งตัวเองนะครับ เราก็อยากจะแบบว่า ให้ใครต่อใครมาช่วยเรานะครับแต่บางที เราเอาชีวิตไปฝากไว้กับคนอื่นมันก็ยากเหลือเกินเราทำอะไรได้นะครับเราก็ทำนะครับลองดูว่าเรามีความสามารถในการทำอะไรเรียกว่าความถนัดนะครับเราถนัดอะไรเราก็ทำไปนะครับอย่าง Dummy เนี่ย ถามว่าเราก็ไม่ได้เก่งกว่าใคร Dummy ก็พยายามเอาเขาเรียกความรู้เก่ามาใช้ เมื่อก่อน Dummy ทำรายการทีวีก็คือเราเป็นคนเข้าใจเรื่องการตัดต่อนะครับ แล้วไม่น่าเชื่อว่าสุดท้ายเนี้ย เราทำรายการทีวี เราเข้าใจเรื่องตัดต่อเรา พลิกผันชีวิตไปเป็นนักร้องแล้วก็ร้องเพลง Dummy ร้องเพลงก็คือเป็นนักร้องที่มีเพลงด้วยแต่เพลงก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับมีผลงานใน YouTube เนี่ยครับก็เข้าไปดูได้ นะครับใน playlist MV หรือว่าเพลงนะครับก็มีอยู่แล้วก็ อีกนี่คืองานร้องเพลงแต่มันก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้เรามากเพราะว่าเพลงเราไม่ได้ดังมากแล้วก็ในส่วนของงาน Copy Show นะครับ เราก็ทำไปแล้วก็มันก็มีงานจ้างอยู่บ้างนะครับแต่ว่าพอมาโควิดปุ๊บเนี่ยเราทำให้เรา ไม่สามารถที่จะทำงานได้ งาน Copy Show ก็เลยเงียบหายไปนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือวัยเราก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราจะมานั่ง หรือว่ามายืนเต้น กระโดดไปกระโดดมา อยู่ตลอดชีวิตมันก็ไม่ได้นะครับมันต้องหาอะไรทำซึ่งตอนนี้ก็โชคดีที่แบบ มีพี่ๆเพื่อนๆก็ได้ช่วยเหลือเรื่องงานให้งานบ้างนะครับก็เลยเอาวิชาการตัดต่อ คลิป เขาจ้างเราทำให้โอกาสเรานะครับเอาวิชาการตัดต่อคลิป ก็มาตัดต่อเอาวิชาการถ่าย เราเคยทำรายการทีวีมาแล้วก็รู้ว่าต้องถ่ายแบบไหนมาตัดต่อแบบไหนก็ใช้โทรศัพท์นะครับ Dummy ใช้โทรศัพท์หมดเลยแต่ว่าบังเอิญว่า คลิปที่เราตัดต่อที่เป็นงานเนี่ย เราไม่ได้เอามาลงใน channel ของเรานะครับ แต่สิ่งที่ Dummy ลงของตัวเองเนี่ยบางทีก็ ประณีตบ้างไม่ประณีตบ้างเอาสะดวกบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราทำให้คนอื่นเนี่ย เราจะทำได้เต็มที่กว่าแต่ไม่แน่นะอนาคต Dummy อาจจะตั้งใจทำให้ดีขึ้นก็ได้นะครับ ตอนนี้ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆกันไปนะครับอะไรที่ทำได้แต่ตัวเองไม่อยากทำ ก็ลองเอามาทำดูนะครับบางทีมันอาจจะสร้างเป็นรายได้ก็ได้นะครับ เรื่องของการเช็ดหน้าล้างหน้าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อ๋อล้างยังไม่ได้ล้างสิน้องเช็ดอย่างเดียว ตอนนี้นะครับโอเคมันก็เช็ดออกไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถึงขั้นตอนต่อไปก็ไปล้างหน้านะครับด้วยโฟมล้างหน้า พอล้างหน้าเสร็จก็อาจจะมาเช็ดด้วยโทนเนอร์อีกครั้งอย่าคิดว่าทาหน้าด้วยแป้งพับหรือว่าทาหน้าด้วยรองพื้นแล้วอยู่ๆก็ไปล้างหน้ากับโฟมล้างหน้าแล้วมันจะสะอาดนะครับมันไม่สะอาดเลยแล้วมันอาจจะไม่ได้มีผลตอนนี้มันอาจจะมีผลตอนที่เรา สูงวัยขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลผิวหน้าให้ดีหมดแล้วนะครับหมดใช้แล้วอันนี้ เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบน้ำบ้างก็ดีนะครับ วันนี้ก็ พูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้นะครับก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> พยายามถ่ายทอดสดทาง YouTube นะครับสตรีมมิ่งบ้างแล้วก็ พูดคุยบ้างนะครับให้มีความเคลื่อนไหว ทาง YouTube บ้างนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ เนี่ย พอมาถึงตอนนี้วางไม่เป็นทุกทีเลยทำยังไงอะ อันนี้เป็นกล้องนะครับ กล้องกลับไปกลับมา หรือว่าเรากากบาทแล้วมันก็โพสต์เลยเหรอ โอเคเสร็จแล้ว วางหูได้แล้วมั้ง ตกลง